ท่าทางถือไม้ยาวๆ เก้ๆกังๆ ขวดน้ำมันและผ้าม้วนปลายไม้คล้ายคบเพลิงบนบ่าของชายสามคนนี้ น่าสงสัยนะคะว่าพวกเขากำลังจะไปทำอะไรกัน หลังจากเตรียมอุปกรณ์ทั้งผ้ายางรถจักรยานยนต์ไฟฉาย มีดคล้ายเคียว น้ำมันและไฟ ก่อนจะเรียกระดมพลก่อนออกเดินทาง
นี่นี่พาไปนู่นนี่แคบแคบไปเลย
มาเลยมาเลยมามา
เออแคบแคบไปเลย นะ
ทีมงานของเราตามไปเป็นระยะระยะว่าชายกลุ่มนี้กำลังจะเดินทางไปไหน แต่ดูเหมือนว่าจะสามารถผ่านด่านเจ้าหน้าที่ได้หลายด่าน จนถึงทางแคบและมืดในป่าที่ดูจะไกลจากชุมชนพอสมควร พวกเขาก็จอดรถและเดินเท้าเข้าไปในป่า และเราก็ได้คำตอบเมื่อเห็นต่อรังใหญ่บนต้นตาลโตนดสูงเกือบ สิบห้า เมตร ไม่น่าเชื่อนะคะในสถานการณ์ความไม่สงบแบบนี้ แต่ว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ยังคงนิยมหาของป่าในช่วงค่ำคืนแบบนี้ค่ะ ชายสองคนนี้ชื่อพี่โลหรือนายภูสิทธิ์ประณีตกับพี่กรหรือนายธินกรโมสิทธิ์กำลังเอาน้ำมันราดลงบนผ้าที่ผูกติดปลายไม้ โดยมีพี่มันหรือนายจักรีจำปาหอมมือเผาต่ออันดับหนึ่งของทีมทำหน้าที่นำไม้ขึ้นไปเผาด้วยตัวเอง ด้วยการปีนขึ้นไปบนต้นสะเดาที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม การเผาต่อจึงเริ่มขึ้น พี่มันบอกว่าการเผาต่อจะต้องเผาที่ปากรูของพวกมัน เมื่อพวกมันโดนความร้อนก็จะบินหนีออกมาและถูกไฟตายร่วงลงมา แต่เจ้าต่อรังนี้ดูจะใหญ่เอาการจึงต้องเผาเป็นเวลานาน และแม้ว่าจะเป็นมือเผาต่ออาชีพ แต่คืนนี้โชคไม่ดีนัก เพราะว่าต่อเจ้ากรรมต่อยพี่มันเข้าให้แล้วทำให้พี่โละต้องรีบหาเศษไม้แห้งมาก่อไฟเพื่อล่อให้พวกมันมาเล่นไฟด้านล่าง เพื่อช่วยชีวิตพี่มันเอาไว้ แต่มืออาชีพในการเผาต่อก็ไม่ยอมแพ้ จึงเผาต่อต่อไปก่อนจะใช้มีดตัดรังร่วงตกลงมา แต่เพราะความรีบร้อนเพราะกลัวว่ารังต่อจะถูกไฟไหม้ทำให้พี่โละรีบเข้าไปเก็บรังต่อในกองเพลิง โดนต่อยเข้าอีกรายแล้ว ไม่เว้นแม้แต่ช่างภาพของเราเองที่โดนต่อยเช่นกัน
มันตามค่อย
เดี๋ยวยาหม่องทา
อย่ามองยัง เก็บไม่เลยมาดานุ
เห็นท่าไม่ดีพวกเราก็เลยรีบเก็บรังต่อและออกมาก่อนที่จะโดนกันมากกว่านี้ แม้จะสะบักสะบอมเพราะโดนต่อย แต่เมื่อเห็นตัวอ่อนของต่อที่ได้เกือบสามกิโล ซึ่งถ้าเอาไปขายจะมีราคาเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทำให้เหล่านักล่าต่อยิ้มออก แม้ว่าคนเผาจะมีสภาพแบบนี้
เยอะสุดนี่คือสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวบนหัวเฉพาะเฉพาะหัวอย่างเดียว
บนหัวอย่างเดียวเลย แล้วตอนนั้นกี่วันถึงจะหาย
หลังจากนำต่อตัวอ่อนออกจากรังแล้วก็ต้องนำมาต้มให้สุกและจะเอาไปผัดหรือต้มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนรสชาติมันๆเค็มๆ
น้อยลงจะออกไปหาไกลๆบ้านก็ลำบาก
อืม ต่อมันอร่อยตรงไหนอะพี่ทำไมถึงต้องเสี่ยงต้องไปหากลางคืนอะไรเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นนะ
เพราะมันเป็น อาหารที่ว่าคนส่วนใหญ่จะได้กินน้อย
อืม
กลัวนั่นกลัวแต่คือว่ามัน ลอย
อืมแล้วทำไมต้องไม่เผากลางคืนนะคะ
การเผาต่อจะทำได้เฉพาะเดือนมืดคือช่วงเดือนสี่เดือนแปดและเดือนสิบเอ็ดหลังจากนั้นต่อจะไม่มีตัวอ่อนและการเผาต่อต้องเผากลางคืนเพราะกลางวันพวกมันอาจจะทำร้ายคนเผาได้ซึ่งงานหินที่สุดสำหรับการเผาก็เมื่อพวกมันไปสร้างรังบนเสาไฟฟ้าจึงต้องเสี่ยงสอยลงมาแล้วต้องรีบเอาไฟลนแต่เพราะเหตุยิงและฆ่าตัดศีรษะคนหาของป่าหลายครั้งทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนมาเผาต่อในหมู่บ้านของตัวเองแทนแทนการเดินทางไปหาของป่าต่างอำเภอเหมือนเคยเพราะไม่ปลอดภัย
ไม่กลัว
ทำไมไม่กลัวคะ
เพราะเคยไปหาบ่อย
อืมแล้วบางทีชาวบงชาวบ้านเหมือนไปมืดๆอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยบางทีชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยมีไหม
ส่วนมากไม่มี
อ๋อก็เลือกในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านออกใกล้ไม่ไปไม่กล้าเหตุการณ์
แม้ว่าแผลจากต่อต่อยจะต้องใช้เวลาหลายวันจึงจะหายดีแต่พวกเขาบอกว่าจะเผาต่อต่อไปและหวังว่าหากสถานการณ์ดีขึ้นต่อในต่างพื้นที่ต้องหวาดกลัวกันเป็นทิวแถวเพราะมือล่าต่ออย่างพวกเขาจะตามไปเผาทันที TICHILA พุทธสารพันธ์ทีวีไทยรายงาน